สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูสาเองนะคะ วันนี้ครูสาจะมาสอนเรื่อง เครื่องดนตรีบรรเลงจังหวะและทำนอง เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภท คือ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่า ซึ่งเครื่องดนตรีแต่ละประเภทมีรูปร่างลักษณะ บทบาทในการบรรเลง เสียง และวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกันไป ตามแต่ละชนิดของเครื่องดนตรีดังนี้ เครื่องประกอบจังหวะ หรือเครื่องกำกับจังหวะ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำหน้าที่บรรเลงประกอบจังหวะให้เข้ากับบทเพลงและวงดนตรี เครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะมีดังนี้ ฉิ่ง ฉาบ ตะโพน กองทัด โทนรำมะนา กรับ ฆ้องโหม่ง เครื่องดนตรีไทย ประเภทดำเนินทำนอง เป็นเครื่องดนตรีที่มีทั้งระดับเสียงสูงและต่ำ ใช้บรรเลงประกอบทำนองของบทเพลงและวงดนตรีให้เกิดความไพเราะ เครื่องดนตรีไทยประเภทดำเนินทำนอง มีดังนี้ ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวง ปี่ใน ปี่นอก ขลุ่ยหลีบ ขลุ่ยเพียงออ จะเข้ ซอด้วง ซออู้ ซอสามสาย เครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะและทำนอง เครื่องดนตรีสากลแบ่งออกเป็นห้าประเภทได้แก่ เครื่องสาย เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องตี และเครื่องประเภทลิ่มนิ้ว เครื่องประกอบจังหวะในประเภทเครื่องดนตรีสากล ส่วนมากจะเป็นเครื่องตี มีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญมากในการใช้กำกับจังหวะของบทเพลง และการบรรเลงในวงดนตรี เครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะมีดังนี้ กลองเบส ฉาบ กลองชุด กลองทิมพานี กลองสแนร์ เครื่องดนตรีสากลประเภทดำเนินทำนอง เป็นเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงสูง ต่ำ ไล่กันไปหลากหลายเสียง ใช้บรรเลงเป็นทำนองเพลงให้เกิดความไพเราะ เครื่องดนตรีสากลประเภทดำเนินทำนองมีดังนี้ เปียโน ออร์แกน ไวโอลิน เชลโล กีตาร์ คลาริเน็ต ทรัมเป็ต แซกโซโฟน ฟลุต เฟนฮอร์น โอ้โห เครื่องดนตรีเยอะเลย งั้นเราลองมาตอบคำถามกันดูนะคะ ว่าจะตอบถูกกันหรือเปล่า ข้อใดคือเครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะ
ครูสาให้เวลา ห้า วินาทีนะคะ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่ค่ะ
อ่ะอ่ะยังไม่จบค่ะ ครูสามีการบ้านให้ด้วยนะคะ